หลังจากที่เราทำอันนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นแอนิเมชันได้นะครับ ก็จะมีบทหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นเราอยากจะแสดงเป็น ขั้นตอนการก่อสร้างอย่างเงี้ยเพื่อเป็นนำเสนอนะครับ อย่างเช่นในงานก่อสร้างต่างๆนะครับ วางแผนงานก่อสร้างต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ SketchUp เนี่ยทำได้ครับ จนผมรู้สึกว่าโห มันทำได้ขนาดนี้เลยมันถูกไปหรือเปล่าเนี่ยมันทำได้เยอะมากเลยนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงเวอร์ชันอีกที พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้โมเดล3มิติเสร็จเนี่ยนะครับมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งครับชื่อ Layout อันนี้ออกมา จะออกมาฆ่า AutoCAD เลยก็ว่าได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหลังจากที่ท่านทำโมเดล3มิติเสร็จเนี่ยท่านสามารถที่จะ เปลี่ยนเป็น2มิติได้โดยใช้ Layout เป็นแบบ Drawing ออกมาได้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องไปยุ่งกับ AutoCAD เลย นี่ข้อดีของมันนะครับแล้วข้อดียิ่งกว่านั้นก็คือมันมีลิงก์มันเชื่อมกันครับอย่างยกตัวอย่างเช่น ท่านทำแบบบ้าน3มิติขึ้นมาใช่ไหมครับและไอ้แบบ2มิติเนี่ยมันอาจจะมีสัก 10-20 แผ่นแบบด้านหน้าด้านข้างใช่ไหมครับเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่าเฮ้ย ผนังตรงนี้ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากเจาะรูเจาะอะไรใช่ไหมครับเราเจาะที่ตัวโมเดล3มิติ นะครับเสร็จแล้วถ้าเป็นปกติเราต้องมานั่งเขียนแบบเพิ่ม <laughs> อีก20แผ่นจะฆ่ามันทิ้งนะครับเปลี่ยนแบบอยู่นั่นแหละใช่ไหมครับ แต่ถ้าอันนี้เนี่ยเรากดปุ่มปุ่มเดียวครับมันลิงก์ปุ๊บหมดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้2มิติพวกนี้เปลี่ยนหมดพร้อมกันนะครับมันรับรู้ทีเดียวนะครับนี่คือข้อดีของผมเรียกว่านี่แหละ BIM แหละเพราะมันส่งผ่านข้อมูลกัน นะตอนนี้มันลิงก์3มิติกับ2มิตินะครับลิงก์กันเสร็จเดี๋ยวต่อไปผม คิดเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปริมาณวัสดุก็จะเปลี่ยนตามเพราะฉะนั้นเชิญคุณลูกค้าเปลี่ยนให้พอใจ <laughs> เอาเข้าเอาออกนะครับแต่เราต้องคิดตังค์ด้วยใช่ไหมครับเวลาเปลี่ยนมากๆเนี่ยนะเปลี่ยนทีนึงต้องคิดตังค์ทีนึงนะครับไม่งั้นเปลี่ยนไม่หยุดสักทีนะครับ อันนี้แบบใน layout ก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ครับคือเริ่มเปลี่ยนไปนะครับก็คือนอกจากที่เราจะมีแบบ2มิติแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีรูป3มิติเนี่ยประกอบด้วย เพื่อความเข้าใจเพราะฉะนั้นก็ ต่อไปเนี่ยแบบผมว่ามันจะเริ่มเป็นอย่างเงี้ยนะครับบางคนบอกเอ๊ะมันไม่ใช่รูปแบบที่เราทำปกติเนี่ยแต่ว่าวัตถุประสงค์ของแบบก็คือเพื่อให้เราทำได้ตามที่ผู้ออกแบบออกแบบเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนไปเนี่ย3มิติเนี่ยจะเริ่มมีผลมากขึ้นนะฮะนั้นท่านเปลี่ยนโมเดลปุ๊บ กดลิงก์เรียบร้อยเลยนะครับแต่ใน Layout นี่ก็ยังคงพัฒนาได้ ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมพูดตามตรงเพราะว่าผมสอน AutoCAD อยู่ผมก็รู้ เครื่องมือ AutoCAD นี่เพียบเลยใช่ไหมครับ แล้วนี่เครื่องมือมันยังน้อยอยู่นะครับพูดตามตรงก็ยังทำได้ไม่ได้เต็มที่เท่ากับ AutoCAD หรอกนะครับ แต่ว่าเขาก็จะพยายามเน้นที่ตัว SketchUp เนี่ยเครื่องมือมันจะมีเยอะนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Ruby Script นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมการทำงานของตัวโปรแกรมได้ เช่นเดียวกับใน AutoCAD ที่มีภาษา Lisp ใช่ไหมครับ AutoLisp นะครับ หรือว่าใน Revit เนี่ยก็มีตัวที่สามารถจะเขียนเป็นโปรแกรมได้นะครับ พวกนี้เราสามารถที่จะเขียนชุดคำสั่งเองผู้ใช้นะครับ แล้วก็เขียนเป็นโปรแกรมย่อยๆของเรานะครับ ก็จะเป็นชุดคำสั่งที่ใช้งานเราอยากจะใช้แบบว่าให้มันทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วก็ทำได้ นะครับ ตัวนี้ผมก็ให้เด็กป.โทกำลังทำ thesis อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูตอนท้ายๆนะฮะ เสร็จแล้วพอเราเขียนเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมย่อยๆนะครับ เราเรียกว่า extension นะตอนแรกเขาเรียกว่า plug-in ก่อน ต่อมาเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็น extension พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มทำเป็นเหมือนตลาดเหมือนกันฮะ warehouse นะครับ ก็เอามารวมกัน แล้วก็โอเค มาแลกเปลี่ยนกันนะ ตอนแรก ๆ ก็เริ่มจากการแจกฟรีก่อนนะครับ อยากโชว์ พอโชว์ไปโชว์มาเนี่ยเริ่มคิดตังค์ <laughs> เริ่มคิดจะขายกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนขายกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ราคาไม่แพง เพราะว่า SketchUp มันถูก <laughs> คุณก็ขายแพงกว่าตัวโปรแกรมไม่ได้หรอกนะครับ SketchUp license หนึ่งรู้สึกจะอยู่ที่ 25,000ครับทีนี้ ที่เมืองไทยก็ขายไม่แพง ก็จะมีตัวที่เป็นตัวฟรีก็คือ SketchUp Make เนี่ยนะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่มันจะส่งออกอะไรไม่ได้นะครับนำเข้าส่งออกเนี่ย จะโดนจำกัดเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว Pro เนี่ยก็รู้สึก license จะ25,000อันนี้โฆษณาให้ด้วยนะ ผมก็พยายามซื้อมาใช้ที่มหาลัยเหมือนกันครับ ก็ติดต่อขอซื้อแบบ educational นะครับ ก็เพิ่งซื้อมาได้นะครับ 60 license ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 แต่ใช้ปีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าเทอมหน้าเนี่ยจะใช้สอนเด็กนักศึกษาอยู่เหมือนกัน <laughs> หลังจากที่ทำหนังสือสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปใช้สอนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า มีประโยชน์กลับไปกลับมากัน อันนี้จะเป็นส่วนที่3นะครับ ก็คือส่วนที่เป็น องค์ประกอบต่างๆของตัวหนังสือนะครับ บทแรกนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมแนะนำไปแต่อาจจะมีเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ ว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยมีคุณลักษณะนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ บทที่2นี่ก็จะเริ่มต้นใช้งานนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากโมเดลง่ายๆนะครับ แต่ผมจะไม่วาดโต๊ะไม่วาดเก้าอี้นะครับ ผม ทรมานมากเลยครับ ทำซะสวยเลยใช่ไหมครับ แต่เรารู้สึกว่าไม่มาผมก็จะพยายามทำเป็นตัวอย่างโมเดลที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านโยธาของเรานะครับ เป็นตึกเป็นอะไรของเรานะครับ พอในส่วนที่3เนี่ยก็จะเริ่มขั้นสูงขึ้นนะครับ ก็จะมีคำสั่งต่างๆนะครับ ข้อดีของ ตัว SketchUp นี้ก็คือคำสั่งมันดูเหมือนมีน้อยครับแต่มันนำมาใช้ประยุกต์ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นคนเปิดมาใช้งานเนี่ยจะใช้งานได้แต่พอจะทำยากๆจะเกิดปัญหาขึ้นมาเอ๊ะมันทำได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมีเยอะครับนะครับท่านสามารถจะไปดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับใน YouTube ต่างๆมีคนสอนอยู่มากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราเริ่มต้นช่วงแรกๆสักหน่อยหนึ่งนะครับพอเราใช้เป็นแล้วเนี่ยเราจะสนุกกับมันมากเราจะรู้สึกว่า <laughs> อยากวาดนู่นอยากวาดนี่ไปหมดเลยนะครับแต่ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าง่ายนะครับถ้าเทียบกับรถยนต์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับของเราค่อนข้างที่จะง่ายนะครับวัตถุประสงค์จะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างพอมาบทที่4เนี่ยผมก็จะเริ่มโมเดลบ้านแล้วผมก็จะเริ่มขึ้นรูปโมเดลนะครับเริ่มวาดบันไดอะไรต่างๆพวกนี้ก็เพื่อจะได้ เป็นการสาธิตเทคนิคของการใช้งานคำสั่งต่างๆไปนะครับ ก็ค่อนข้างค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่พวกนี้แต่ละบทเนี่ยผมเอาไปใช้สอนแล้ว <laughs> ปีที่แล้ว ก็เด็กๆสนุกกันมากเลยครับนะครับก็สอนในตอนวันอาทิตย์นะครับจะเป็นหลักสูตรพิเศษนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยนะครับ ก็บางคนก็เก่งกว่าผม <laughs> บางคนก็มาเพิ่งเริ่มหัดกันใหม่นะครับก็สนุกกันมากนะครับก็มีบางส่วนผมก็มาสอนในเด็ก ปี2นะครับที่เรียนอยู่นะเด็กก็ชอบมากเลยนะครับแต่ติดปัญหา เรื่องลายเส้นนิดหน่อยนี้ปีนี้เราก็เลยซื้อละจริงๆละเดี๋ยวเทอมหน้าเราจะสอนละนะครับเพราะเด็กก็อยากเล่นมากครับมันสนุกกว่าสอน AutoCAD มากเลย <laughs> สอน AutoCAD นี่บีบบังคับมากเลยกว่าจะลากเส้นแต่เครื่องมือมันสุดยอดเลยนะครับเครื่องมือครบหมดใช่ไหมครับแต่เด็กแบบไม่ค่อยชอบเลยมันยากนะครับ แต่ว่าผมสอนหมดแหละผมสอนมาหลายปีแล้ว <laughs> คราวนี้ผมก็จะแบ่งครึ่งนะเทอมหน้าผมจะสอน AutoCAD ครึ่งเทอมแล้วก็ SketchUp อีกครึ่งเทอมดูซิจะเป็นยังไง <laughs> น่าสนุกขึ้นเยอะนะครับผมว่าเด็กก็น่าจะชอบมากกว่านะครับเสร็จแล้วพอโมเดลขั้นสูงเนี่ยเราก็จะเริ่มมีคำสั่งที่เป็นเทคนิคมากขึ้นนะครับเช่นทำการ Copy ทำการ Array ต่างๆซึ่งเนื่องจากว่ามันออกแนว artist หน่อยนะครับคือเขาพยายามที่จะให้มันเรียบง่ายบางทีหายากเอ๊ะ Copy ทำ Array ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับจริงๆมันสั่งโดยใช้คีย์คำสั่งอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ผมก็พยายามบันทึกเข้าไปนะครับ นี่ฮะผมก็จะพยายามโมเดลอาคารในระหว่างที่โมเดลไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของการดูข้อมูลไปด้วยนะครับพวกนี้เราเรียกว่าลักษณะของคอนเทนเนอร์มันจะมี2แบบนะครับ เป็นแบบกรุ๊ปแบบง่ายๆนะครับกับแบบที่ advance ขึ้นมานะครับทีนี้จะเริ่มมีลักษณะของความเป็น BIM เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ละครั้งที่เราโมเดลไปเนี่ยเราก็จะเริ่มพูดถึงการจัด นะครับโครงสร้างของข้อมูลนะครับอันนี้ท่านก็จะเริ่มเห็นลักษณะของ BIM ที่ง่ายๆไม่ยุ่งยากมากนะครับผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีแทนที่เราจะเริ่มจาก Revit เลยนี่โอ้ลำบากมากนะครับ นี้ผมก็พยายามแนะนำโอเคพยายามใช้กันไปก่อนนะครับบทที่ 7 นี่ก็จะเป็นเรื่องการนำเข้า อันนี้เราก็สามารถจะนำเข้า floor plan จาก AutoCAD มาเลย Drawing เข้ามานะครับ แล้วเราจะขึ้นรูปโมเดลขึ้นมาเป็น 3 มิตินะครับ เป็นบ้านของเราเนี่ยได้ยังไงนะครับ นะ พอบทที่8เนี่ยก็จะเริ่มเป็นการนำเสนองานนะครับ มีกล้องนะครับ เหมือนกับเราเป็นผู้กำกับเลยนะครับ แล้วเราจะตั้งจุดตั้งกล้องนะครับ แล้วก็แพนกล้องยังไงค่อยๆเดินเข้าหาบ้านอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการนำเสนอนะครับ เวลาลูกค้าแบบว่า อยากจะสร้างบ้านพักต่างอากาศอะไรเงี้ยนะครับเราก็ทำให้ดูเคลิ้มหน่อยนะครับค่อยๆเดินเข้าไป พอเราทำเสร็จนี่เราสามารถที่จะทำออกมาเป็นไฟล์วิดีโอไว้เลย เวลานำเสนอนะครับ แต่พวกมืออาชีพก็คงทำสวยกว่าผมนะครับนี่ผมก็ทำแบบพอใช้ได้ <laughs> พอให้รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็จะมี 3D Warehouse เป็นบ้านอะไรต่างๆ เยอะแยะมากนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองมาเล่นดูได้นะ สนุกมากนะครับ ส่วนที่9นี่ก็จะเป็นเรื่องของ ส่วนขยายต่างๆ อันนี้กลายเป็นอีกโลกหนึ่งเลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพอเราเขียนโปรแกรมเข้ามาเนี่ยครับมันก็จะเป็นปุ่มคำสั่งขึ้นมา บางคนเขียนจนกระทั่งที่ว่าเฮ้ยพอใช้ของเขาแล้วเนี่ยปุ่มคำสั่งมันก็จะมาทาบเพิ่มกับตัว SketchUp เนี่ยมันกลายเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเลยครับ เป็นคนละเรื่องเลย บทที่ 9 เลยเผยยาวไปหน่อย <laughs> แต่สนุกมากเพราะมันมีคนเก่งๆเนี่ยช่วยกันทำเยอะมากเลยครับ แล้วก็ตัวที่แจกฟรีนี่ก็ยังสุดยอดมากแล้ว บางทีเขาแจกแบบว่าฟรีครึ่งหนึ่งแล้วก็เอ้ยถ้าติดใจนะ ซื้อเวอร์ชัน Pro มาใช้นะอย่างเงี้ยจ่ายเงินอีกสักหน่อยหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆเนี่ยช่วยขึ้นมานะครับทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนขยายนะครับ ต่อมานี้ก็จะเป็นกล่องทราย อันนี้ผมก็จะเริ่มยกนะครับจาก แปลนใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะนำเข้า contour line เนี่ยจาก AutoCAD นะครับ แล้วเราก็มาดึงยกขึ้นมากลายเป็น terrain 3มิติจริง ๆ เลยนะครับ แล้วเราเอาลองวาดบ้านเราเนี่ยโมเดลเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ย จะดูแล้วรู้สึกเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนบทที่ 11 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Layout ละหลังจากที่เราทำโมเดล 3 มิติของเราได้สมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มส่งมาที่ Layout เป็น 2 มิติ อันนี้ก็จะมีแบบทำ Title Block อะไรทำได้เป็นแบบสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วข้อดีของมันก็คือมันลิงก์กับตัวโมเดลหลักเพราะนั้นท่านเปลี่ยนแปลงที่โมเดลหลักปุ๊บ กดปุ่ม update link ทีเดียวเนี่ยนะครับ ช่องหน้าต่างมันก็ไปปรากฏขึ้นทุกแบบที่มันเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงข้อมูลให้กับท่าน นะครับ ซึ่งส่วนนี้ถือว่าดีมากๆ แต่ในตัว Layout เนี่ย ก็สามารถจะเขียน ตัวอักษรเขียนเส้นอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่เครื่องมืออาจจะไม่เต็มที่เหมือน AutoCAD นะครับอาจจะลำบากหน่อย แต่ท่านได้เป็น Drawing แล้วถูกไหมครับ ท่านจะเอาไปทำใน AutoCAD เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะ อันนี้ก็เครื่องมือต่างๆใน Layout บทที่ 12 นะครับอันนี้หนังสือของผม อันนี้ให้ดูอีกนิดนึงก็คือตอนนี้ที่ผมให้เด็กนักศึกษาป.โททำอยู่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มหน้านิดนึง ผมก็พยายามให้เขาใช้ Ruby Script เขียนโปรแกรม นะครับใน SketchUp นะครับ ทำให้ครบวงจรดูสิเขาบอกโอ้ยอาจารย์ทำได้จริงเหรอผมบอก ทำได้คุณเก่งคุณมีความสามารถ แต่จริงๆในใจลึกๆผมก็คิดว่าไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะอะไรแต่หน้าที่ผมคือเป็นไงครับทำให้เขาเชื่อว่าเขาทำได้ก่อนนะครับ ทำมาอยู่สักหลายเดือนนะครับจนแบบผมก็เริ่มท้อใจแล้วแต่ปากผมก็ยังพูดว่าคุณทำได้คุณทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับจนมันทำได้จริงๆครับเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเนี่ยพฤหัสนี่เองใช่ไหมวันนี้วันเสาร์ มันก็อาจารย์ครับผมทำได้แล้วครับเป็นอย่างเงี้ย เอ๊ะทำไมไม่มา อ๋อมัน non response ไปแล้วนะนี่ฮะ เป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือใน SketchUp เราเขียนโปรแกรมพอเราเขียนโปรแกรมเสร็จปั๊บเนี่ยจะเป็น plug-in ของเราขึ้นมาเป็นแผง เนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราก็ผมก็บอกเขาว่าโอเคคุณก็ใส่ระบบ grid ใส่อะไรเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกผมเองว่าเอ้ยเดี๋ยวผมคำนวณออกแบบด้วยดีกว่าเพราะคนอื่นส่วนใหญ่จะโมเดลเฉยๆนะครับ เนี่ยมันก็ทำออกมานี้อย่างเช่นออกแบบพื้นนะครับคำนวณว่าจะใช้เหล็กอะไรเท่าไหร่เราสามารถจะเขียนโปรแกรมได้เพราะนั้นเราจะคำนวณ นะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้รู้สึกเขาจะใช้ HTML นะครับด้วยผมเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับเขียนเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกมันลิงก์กันครับผมก็งงลิงก์ได้ด้วยเหรอ ถ้าลิงก์ได้อย่างนี้เดี๋ยวผมทำด้วยก็ได้นะ <laughs> ผมจะได้เอา DRMK ของผมใส่เข้าไปใช่ไหมครับไปกันใหญ่เลยนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวแต่นี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่ผมแบบว่าพยายามผลักดันให้เขาทำอย่างเดียวนะครับ <laughs> ทำจนได้ พอเราคำนวณเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราสามารถที่จะมาขึ้นรูปนะรูปเนี่ย เป็นรูปเนี่ย สามมิตินะครับมีแผ่นมีเหล็กเสริมมีอะไรเสร็จใช่ไหม อันนี้ขั้นตอนที่2ใช่ไหม เริ่มเป็น BIM ใช่ไหมครับเริ่มต่อส่งต่อกันใช่ไหมครับจากออกแบบเขียนแบบใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็มาเนี่ยครับ ถอดวัสดุถอดปริมาณวัสดุนะครับ มันก็ถอดออกมาว่าโอเคต้องใช้เหล็กต้องใช้อะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ที่วางแผนแต่ยังทำไม่เสร็จหรอกนะครับอันนี้ให้ดู ผมก็เลยบอกเขาว่าโอเคงั้นคุณก็ทำอย่างนี้ได้แล้วสิ <laughs> Precast ใช่ไหมครับจริงๆถ้า RC เฉยๆมันก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับจริงๆวัตถุประสงค์สุดท้ายของเราก็คือทำเป็น precast อันนี้ในรูปมาจากโปรแกรม Allplan ที่คุณโมส่งมาให้ดู ผมบอกอ้าวอย่างนี้แล้วเราทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับเราก็บอกโอ้ไม่ต้องไปซื้อ Allplan สิอะไรอย่างนี้ที่วางแผนเอาไว้นะครับแผนจะชั่วร้ายนิดนึงแต่ผมคิดว่าก็คนไทยโดยทั่วๆไปแล้วก็ไม่ใช่มีเงินเยอะเหมือนกับบริษัทใหญ่ๆใช่ไหมครับระดับกลางระดับล่างแล้วก็มีอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่เราพยายามทำอยู่ เพราะว่าพวกคำนวณอะไรต่างๆเราก็ทำเป็นใช่ไหมแบบเราก็รู้แล้วทำยังไงนะเหลือแต่ว่าเราเอามันมารวมกันนะครับโดยใช้แพลตฟอร์มที่มันมีเหตุมีผล <laughs> คือว่า ถ้าเราใช้งานได้เราก็ซื้อของจริงนะครับมันเพราะว่ามันเป็นระดับที่แบบว่าเหมาะสมที่แบบว่าแบบระดับไม่ต้องสูงมากแต่จริงๆบริษัทใหญ่ๆเขาก็ยังใช้นะครับเขารู้สึกว่า มันก็สะดวกดีนะผมก็พยายามผลักดันอยู่เนี่ยถ้าเราใช้งานกันได้เนี่ยนะครับ พัฒนาของเราเองใช่ไหมครับใน SketchUp เนี่ยเราทำได้ก็โอเค ถึงในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องใช้ Allplan เพราะว่าต้องติดต่อกับอีกโปรแกรมหนึ่งที่เขาจะส่งออกไปยังเครื่องจักรเป็น robot ที่จะทำพวกแผ่น precast สำเร็จรูปเนี่ยครับผมก็แนะนำว่าก็ไอไฟล์ที่ส่งไปเครื่องจักรเนี่ย มันเป็นไฟล์มาตรฐานนะครับใช่ไหมครับในอุตสาหกรรมจักรกลทั่วๆไปอ่ะแล้วก็เอาไฟล์นั้นมาแกะสิครับแล้วก็พยายามทำให้ไอ้ SketchUp เนี่ยส่งออกไฟล์ตัวนั้นให้ได้อ่ะ มันก็น่าจะได้นะครับเพราะว่า ของโปรแกรมพวกนี้เขาจะมีเขาเรียกมาตรฐานรวมกันเรียกว่า IFC เป็นไฟล์ IFC เป็นไฟล์มาตรฐานรวมของ BIM เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาได้ มันก็คงจะติดต่อสื่อสารกันได้โดยหลักการนะครับแต่ขั้นแรกเนี่ยผมต้องทำให้เขาเชื่อก่อน ว่าเขาทำได้นะครับเหมือนกับเด็กป.โทผมอ่ะ เชื่อก่อนว่าทำได้แล้วคุณอาจจะทำได้ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่เชื่อว่าทำได้ก็ไม่ได้ทำสักทีใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากความเชื่อก่อนนะครับโอเคนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมก็กำลังทำอยู่เหมือนกันเนี่ยก็ใช้งานอยู่นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ถึงกับเป็นเล่มที่ลงไปเจาะลึกมากนะครับก็อาจจะแบบว่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้งานอะไรต่างๆแล้วก็เท่าที่ผ่านมาผมก็ได้ใช้เล่มนี้เนี่ย ในการสอนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการใช้งานมากนะครับก็หวังว่า ท่านที่ ได้หนังสือเล่มนี้ไปก็ลองไปศึกษาใช้งานดูนะครับแล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแล้วต่อไปก็หวังว่าบางท่านอาจจะได้ไปต่อยอดและอาจจะลองมา ช่วยกันพัฒนานะครับเผื่อว่าการใช้งานการทำเกี่ยวกับทางด้าน BIM ในเมืองไทยเนี่ย จะได้มีความก้าวหน้ามากขึ้นแล้วก็มีสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับอันนี้ของผมก็อยากจะขอจบการบรรยายไว้แต่ณจุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนนะครับมาโดยตลอดนะครับขอขอบคุณครับ